ตอนนี้เราอยู่ตลาดนัดรถไฟรัชดากันนะคะ นี่ เทลหิวนะคะ เทลก็เลยซื้อปลาหมึกกินก่อน ฝ้ายเลี้ยงค่ะวันนี้
หืม ไข่ปลาหมึก
ตลาดนัดรถไฟก็จะเป็นตลาดที่ของกินเยอะมาก ของกินอร่อยมาก แล้วก็คุ้มมากนะคะทุกคน แต่ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ระบาดคนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คือโควิดรอบสองกลับมาระบาดไง คือเมื่อก่อนอะคนเยอะมาก ไฟมาทีไรนะคนคึกคัก คนแน่นนะคะ
ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าตอนนี้ไม่มีคนเดินเลย ค่อนข้างเงียบมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่คนเขาจะเดินช่วงประมาณเย็นๆช่วงประมาณนี้แหละครับ ช่วงหกโมงทุ่มนึงคนก็เริ่มมากันแล้วครับ
ทุกคนเมื่อกี้ฝ้ายไปซื้อรองเท้ามานะคะ พูดตรงๆปะตั้งแต่ไปช้อปปิ้งซื้อรองเท้ามา เพิ่งเจอร้านรองเท้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ ฝ้ายซื้อรองเท้าสองคู่ก็ หมดไปห้าร้อยบาท แต่ใช้คนละครึ่งก็รวมเป็นเท่าไหร่นะเธอสองสามร้อยเจ็ดสิบห้าป่ะ
สามร้อย ใช่
ก็รวมเป็นว่าฝ้ายจ่ายสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ฝ้ายได้สองคู่
อันนี้ซื้อของ
ใช่ คนละครึ่งมันใช้ได้แค่วันละสามร้อยแต่ว่า ก่อนหน้านี้ฝ้ายเลี้ยงปลาหมึกเทลไปนะคะ นั่นแหละ ตอนนี้กำลังหาที่นั่งอยู่นะคะทุกคน วันนี้นะคะ วันนี้คือมหกรรมใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ เมื่อกี้ฝ้ายซื้อรองเท้าไปแล้ว ห้าร้อยบาท แต่ใช้คนละครึ่งก็จ่ายแค่สามร้อยเจ็ดสิบห้า เพราะว่าเอาง่ายวันเนี้ยฝ้ายใช้คนละครึ่งเกินสามร้อยบาทนะคะ มันก็เลย จะหักส่วนต่างนะคะ ใช่ ฝ้ายใช้คนละครึ่งไป ห้าร้อยกว่าบาทอะ ค่าปลาหมึกเท่าไหร่นะ
ห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบบาท ใช่ใช่ ก็เลยรวมไปว่าวันนี้ฝ้ายจ่ายไปเองสี่ร้อยกว่าบาท มันหักส่วนต่าง ตอนนี้กำลังรอนมหมีปั่นอยู่
มันออกให้แค่
อะไรนะ
มันออกแค่แค่ร้อยห้าสิบที่เหลือเธอก็จ่าย
ใช่ค่ะมันออกให้แค่ร้อยห้าสิบที่เหลือต้องจ่ายเอง อันนี้ก็มาที่ร้านโปรดของฝ้ายนะคะ วันนี้หมดไปสี่ร้อยบาทแล้วนะคะ คนละครึ่งใช้ไม่ได้แล้ว ต้องใช้ของเทล นมหมีปั่นได้มาแล้วจ้า โรตีชีส
กินสิ ไข่นะ ทำอะไรครับ
มาเลือกซื้อต้นไม้มงคล
ต้นอะไรอ่ะคือชอบไหม
ต้นนี้ต้นต้นต้นนี้ก็อันนี้ต้นเล็ก เอาต้นเล็กหรือต้นใหญ่ดีอะลังเลว่ะ ต้นเล็ก ห้าสิบต้นใหญ่ร้อย นี่นะคะ เราก็ได้ต้นช้อนเงินช้อนทองมาแล้วนะคะ ร้านต้นไม้เมื่อกี้ก็ มีโครงการคนละครึ่งเหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้เทลซื้อให้ฝ้ายนะคะ ขอบคุณนะคะ ก็นี่มื้อเย็นของพวกเรานะคะ มาตลาดนัดรถไฟทีไรคือ ฝ้ายกินทุกรอบนะคะ เมนูบาร์บีคิวปิ้งย่างหม่าล่านะคะสิบแถมหนึ่งค่ะ บางช่วงก็มีโปรโมชั่นเป็นสิบแถมสอง นะคะสิบแถมสองห้ามแถมหนึ่ง แต่ว่าช่วงนี้โปรโมชั่นสิบแถมสองห้าแถมหนึ่งไม่มี มีแต่สิบแถมหนึ่งอย่างเดียวนะคะ อ่า มีเด็กติดเกมหนึ่งอัตรา จะกินไหมเนี่ย
นี่นะครับ Cookie Run Kingdom อ่ะโฆษณาทำไมเนี่ย สนุกมาก มาเล่นด้วยกันนะ add เพื่อนมาได้ Cookie Dog Cookie ภาษาไทย ตามด้วย Dog ภาษาอังกฤษ โอเคครับ <laughs> add มาได้ แล้วจะมีใครดูคลิปเราไหมเนี่ย
ทุกคน ฝ้ายสั่งเขาว่าให้เผ็ดปานกลางแต่คือเผ็ดมากอะหม่าล่าคือโคตรเผ็ดอะแต่ก็อร่อย เผ็ดจนแบบฝ้ายต้องฝากเทลไปซื้อน้ำให้ฝ้ายอะคิดดู เผ็ดมาก
วันไหนมีทาง
แต่อร่อย
ไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สาย ไป
ปิดต่อแล้ว
มารู้ตัววันที่ไม่มี ที่ต้องมีเงียบเหงาเท่าไร
บ๊ายบายค่ะ สรุปว่า สรุปว่าฝ้ายกินไม่หมดนะคะทุกคนฝ้ายห่อกลับไปกินที่บ้าน สั่งสิบแถมหนึ่งก็คือได้มาสิบเอ็ดไม้นะคะ แล้วก็เทลเขาอิ่มนะคะเขาอิ่มแล้วเขาก็บอกว่าเขาง่วงนอนเขาก็เลยไม่ช่วยฝ้ายกินนะคะ สุดท้ายก็เลยเหลือฝ้ายต้องเอากลับไปกินที่บ้าน โอเค ดูหน้าตา หน้าตาเหมือนคนละเมอแล้วเดินมา
เหนื่อย เหนื่อย
วันนี้นะคะก็จะถ่ายน้อยกว่าคลิปที่แล้วนะคะ เพราะว่า วันนี้เทลไม่ค่อยมีแรงนะคะ เทลเหนื่อย คือ vlog คลิปที่แล้วอ่ะกินเที่ยวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอ่ะพวกเราถ่ายสิบกว่านาทีเนาะใช่ไหม อันนี้ไม่รู้ว่าจะน้อยกว่าหรือเยอะกว่านะคะ แต่คิดว่าน่าจะน้อยกว่า เดี๋ยวก็เราจะรู้ตอนตัดต่อ นะคะ โอเค ก็ไปก่อนนะคะ ลืมบอกนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยมาตลาดนัดรถไฟรัชดา ให้นั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงที่สถานีศูนย์วัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ส่วนทางออกก็ให้ออกไปทางที่เขียนว่าตลาดนัดรถไฟรัชดานะคะ โอเค บ๊ายบาย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายนั่นแหละค่ะ ออกจาก เอ็ม อาร์ ที ศูนย์วัฒนธรรมแล้วก็เลี้ยวซ้าย โอเค งั้นเดี๋ยวไฟกับเทลกลับบ้านก่อนแล้ว
เอ๊ะเราซ้ายหรือเลี้ยวขวาวะ
ลืมบอกนะคะ เมื่อกี้ก็คือ ก็ตอนจะออกก็ออกทางที่เรียกว่า ตลาดนัดรถไฟรัชดานะคะ ดูตามป้ายนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันไม่สามารถบอกได้แน่นอน เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่า คุณลง เอ็ม อาร์ ที ทางฝั่งไหนนะ เอ็ม อาร์ ที มันก็มีสองฝั่ง โอเค นี่เสียงดังไม่ได้ กำลังแวะซื้อของใน Max Value อยู่ ไปจริงๆและ บ๊ายบาย